พัดเลย
อืมเออต้องจุดประทัด
ว่าเรามันเจาะจงมากขึ้นไม่ได้
แล้วก็เข้าใจนะบางเรือมันเป็นแบบปลาวิถีเกินอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ว่ามันจับหวานไปหมด
เรื่องเรื่อง
มันก็เป็นเป็น skill เป็นคนละแบบ
คลื่น โอเคสำหรับวันนี้นะ วันนี้คือเมื่อช่วงช่วงเช้าผมมาดูคลื่นไม่มีแต่ว่าตอนเย็นคือมีคลื่น
อืม
มันแล้วแต่ครับสภาพอากาศแล้วก็แล้วแต่
ยิ่งมีคลื่นยิ่งดี หรือยิ่งไม่มีดี
ยิ่ง ที่เซิร์ฟมันก็ต้องมีคลื่นอยู่แล้วครับใช่
ต้องมีคลื่นเนาะเออ
ครับ
<laughs> เซิร์ฟมันต้องเล่น
เล่นเปล่าเช้ามาลองไหม
เซิร์ฟต้องเล่นกับคลื่น
ครูอำนาจ
ครับ
ครูอำนาจนี่ครูไทยอ่ะ
เป็นฝรั่งครับ
อ๋อฝรั่งแต่ชื่ออำนาจ
ใช่ครับ
โอเค แล้วฝึกนานไหมครับกว่าจะเป็นใช้เวลา
นานครับ นานครับ
อืม
เริ่มจากอันนั้นอะหรือว่าถ้าเผื่อแบบเราซื้อเป็นแบบขนมเล็กๆน้อยๆแจกเขาก็ได้เนาะ แค่แค่แค่ เออหมายถึงว่าก่อนหรือก็ไม่ต้องเลย เออเนาะเพราะเพราะจริงๆมันก็ขึ้นเก้าโมงกว่า
เป็นพี่น้องกันหมดเลยเหรอฮะ
เขาจะรู้จักกัน เขาเหมือนเขาจะ
อ๋ออย่างอย่างเขาเนี่ยนามสกุลอะไรส่วนใหญ่มอร์แกน
ย้ายย้าย ทะ ทะเลลึก
ทะเลลึกทะเลลึก
ทะเลลึกเหมือนกัน
อ๋อทะเลลึกกับทะเลลึก
มีทะเลลึกกล้าศึกแล้วก็อะไรนะ
เจอกัน
ประมงกิจ
กล้าศึก
ประมงกิจ
ประมงกิจ
ค่ะ
อันนี้คือคือรัฐตั้งให้ใช่ไหมพระราชทานอ๋อ
พระราชทาน ใช่ค่ะ
โอ้ พระราชทานด้วย แล้วส่วนใหญ่เวลาเราเราเราอยู่ที่เนี่ยเราเราเรียนที่ไหนกันฮะ หมายถึงโรงเรียนที่เรียน
เรียน เรียนถ้าเรียนแรกๆก็เรียนหมู่บ้าน เอ้ยเกาะพะยามเนี่ยครับ
ครับอ๋อ พอเรียนจบ
แข่งที่เกาะพะยาม
หมายถึงแข่งเซิร์ฟนี่เหรอฮะ
แข่งเซิร์ฟค่ะ
ชิหมายถึงชิงแชมป์อะไรฮะหมายถึง
เอ่อน่าจะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาเหมือนกันเขาเขามีจัดระดับของเขาใช่
อ๋อแต่เขาจะมีแข่งเป็นรุ่น แล้วอย่างมอมอร์แกนนี่เขาเริ่มมาเล่นแบบเซิร์ฟนี้ได้ยังไงหมายถึงว่าเริ่มจุดเริ่มต้นของเขา
วิถีชีวิตมันเปลี่ยนอะค่ะพอวิถีชีวิตเปลี่ยนนักท่องเที่ยวเข้ามาฝรั่งที่เข้ามาก็จะพาพวกเซิร์ฟพวกอะไรพวกเนี้ยมาเล่นกันด้วย
อืม ครับ อืม
มันก็เลยทำให้แบบเออเขาเขาสนใจใช่ค่ะขอโทษนะคะ
เขาได้เรียนรู้ ครับ ครับครับ
มาสักประมาณสามสิบปีได้แล้วค่ะตอนนั้น
อ๋อสามสิบปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าบังกะโลเจ้าแรกๆที่เราเห็นเนี่ยค่ะใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นของฝรั่งที่มีเมียเป็นคนไทย
ครับ อ๋อเขาถึงสามารถถือครองที่ลงทุนได้
ค่ะ ใช่ แล้วเขามาอยู่สามสิบปีแล้วตอนนั้นราคาที่ดินยังถูกอยู่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาทำบังกะโลทำธุรกิจ
ครับ ครับ แล้วแล้วก่อนหน้าที่ที่คนยังไม่รู้จักเซิร์ฟอย่างเงี้ย เขามาเที่ยวอะไรที่เกาะพะยาม
เอ่อจะเป็นชาวยุโรปจะเป็นชาวยุโรปที่มาพักผ่อนจริงๆใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่มีรถบนเกาะ
ช่วงสามสิบปีนู้น อ๋อครับ อ๋อคือมาต้องการความเงียบสงบ อ๋อ ครับ
พอไม่มีรถเอ่อ เดินส่วนใหญ่จะเดินเอ่อรถรับจ้างสมัยนั้นก็จะเป็นแค่มอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
ยังไม่มีรถแทรกเตอร์ยังไม่มีเอ่อ
อืม
รถ Skylab
อื
ตอนนั้น แล้วก็การเดินทางเรือสปีดโบ๊ตยังไม่มี
ม ครับ ยังไม่มี
สปีดโบ๊ตน่าจะ ส สิบ ปีหลังเนี่ยค่ะสปีดโบ๊ต
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็จะมีเรือแค่วันละเที่ยว
ครับ
ตอนนั้นคือมาอยู่ตั้งแต่ยี่
ครับ
ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
ก็เลยมาทันช่วงที่เรือมีแค่วันละเที่ยว วันไหนถ้าขึ้นไปซื้อของ ไปทำธุระบนระนองกลับไม่ทันเรือ ก็คือว่าต้องนอน
ต้องค้างเลยอ๋อ
ต้องนอนบนระนองค่ะ
แล้วอย่าง อย่างการทำประมงนี้ยังมีอยู่ไหมครับประมง?
มีค่ะมี เพราะว่าก็จะเป็นชาวมอแกนเนี่ยค่ะ พ่อแม่ของน้อง ๆ เขาเนี่ย
อ๋อเขายังทำวิถีประมงอยู่อ๋อ
ก็จะ ใช่ค่ะก็ยังหากุ้ง หาปู หาปลา อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เกาะพะยามยังถือว่าเรื่อง เรื่องอาหารทะเลยังสมบูรณ์ กุ้งที่นี่อร่อยมาก
ครับ อืมก็ต้องใช้แบบชาวมอแกนที่เขาไปเป็นประมง
อืม สด ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็
อ๋อครับ
ก็ไม่เพียงพอกับ เอ่อ ความต้องการของนักท่องเที่ยวบนเกาะ เพราะฉะนั้นเอ่อ
ครับอืม
อาหารทะเลส่วนใหญ่ก็จะนอกจากบนเกาะแล้ว ก็จะมีเกาะรอบ ๆ อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคล้าย ๆ กับว่าวิถีชีวิตของชาวมอแกนก็เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนอ๋อ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
แล้วเขาก็
เพราะว่าเหมือน
เหมือนกับปรับตัวกับการท่องเที่ยวไปด้วยอืม
ใช่แล้วก็น้อง ๆ ก็ได้เข้าโรงเรียนด้วยค่ะตอนนี้
ครับ อ๋อ ทุกวันนี้คือได้เข้าเรียนเรียนหนังสืออ๋อ
ได้เรียนหนังสือ เพราะว่า เอ่อ ทาง ทางส่วนราชการเนี่ยค่ะจะสนับสนุนเรื่องการมีบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ ครับ
เพราะเขาจะไม่มีบัตร
อืม
ก็จะทำโดยเรื่อง เรื่องบัตร เรื่องอะไรนี้ให้เขา
เออทำไมทำไมเขาไม่มีบัตรครับ ถ้าเขาอยู่ที่นี่มานาน
ใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ การศึกษา
อ๋อ
เขาไม่รู้ว่าต้องไปทำยังไงเขียนอ่านออก
ครับอืม
อ่าอ่านไม่ได้
ครับ
เขียนไม่ได้ อะไรเงี้ยค่ะ เขา
อืม
วิถีชีวิตของเขาก็คืออยู่ในเรือ แล้วก็ไปตรงนู้นที ตรงนี้ที เพราะฉะนั้นเรื่องพวกเนี้ยค่ะ
อืม
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้สนใจมากกว่า
ครับ อืม
ทีเนี้ยพอ พอเขามารวมตัวกันเป็นชุมชนเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็ต้องการเรื่องน้ำ เรื่องไฟพวกเนี้ย
ครับ
ซึ่งอย่างน้อย ๆ ก็ต้องมี เอ่อ เลข สิบสาม หลักหรืออะไรเงี้ย
อาต้องมีบัตรประชาชนอืม
พวกเนี้ยค่ะมันก็ต้องเริ่ม
ครับ
เริ่มเรื่องนี้กัน
แล้วที่นี่มีคนแบบเป็นเหมือนกับทางพม่า ทางอะไรมาอยู่ไหม
มีค่ะลูกจ้างส่วนใหญ่ที่เกาะเนี่ยจะเป็นชาวพม่า
ตรงที่พะยาม เป็นพม่าอ๋อ
พม่ามาจากเกาะสองใกล้ ๆ เนี่ยค่ะ
เกาะสองอ๋อ
ค่ะ เกาะสอง หรือ Victoria Point ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ Victoria Point
เพราะว่าข้ามฝั่งกันก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเรือหางยาว
อ๋อ มะริด อะไรงี้ มาไหม ทางฝั่งมะริดแถวนั้นอืม
มีเหมือนกันค่ะ มีเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่พม่าที่เขามาทำงานเนี่ย เขาก็จะบอก
ครับ
เอ่อ ญาติพี่น้องตามกันมา
ญาติพี่น้องเข้ามาอืม
อะไรเงี้ยค่ะ อืม
ถ้างั้นจะบอกได้ไหมครับว่า อย่างคนที่เกาะ เกาะพะยาม คนที่เกาะช้าง คนที่เกาะขาม
ค่ะ
เป็นพี่น้องกัน แถวนี้เป็นเครือญาติกันอืม
เป็นค่ะเป็นค่ะ เป็นญาติกันค่ะ
ครับ ถ้าจะเทียบ สาม เกาะ มันมีความแตกต่างอะไรกันที่มันน่าสนใจใช่ครับ
ที่สามเกาะทางนู้นใช่ไหมคะ สามเกาะทางนู้น เอ่อ เกาะพะยามหาดทรายสีดำค่ะ
ครับ
ทางนู้นหาดทรายสีขาว แล้วทางนู้นจะเป็นอุทยาน
อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่มีคนอยู่อาศัย
ครับ
ค่ะแต่อย่างเกาะพะยามเราอยู่
อ๋อ
เอ่อ นอกเขต
เขตอุทยาน
อุทยาน
อ๋อครับนอกเขตอุทยาน
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ยังมีวิถี
ก็เลยมีการทำธุรกิจได้อะไรเงี้ยค่ะ
ตรงนี้อยู่อ๋อมีทำ ทั้งทำธุรกิจ ทำวิถีประมง
ค่ะ
แล้วก็ทำเนี่ยการท่องเที่ยวเซิร์ฟอ๋อครับ
ประมงชายฝั่งการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
ดำก็ถูกหน่อยอย่างเงี้ย
คือดำแบบ
อ๋อ
กิโลละสองพันห้าอ่าเอามา
free dive ลงไปเลย
คืออ๋อ
ตากแดดแล้วเหลือตัวแค่เนี้ย
อืม
ที่เราเห็นใหญ่ๆอ่ะ
ยำเพื่อที่จะไปขาย
ใช่ค่ะส่งเมืองจีน
อ๋อครับ
อันนี้มันก็เชื่อมโยงกันหมดอะค่ะอืม
ครับ แล้วสมมุติว่าเป็นการประมงแบบรูปแบบอื่นๆเนี่ยเขาทำอะไรนอกจากจับปลิง
เอ่อปูค่ะปูใช่ค่ะ
จับปลิงทะเลอ๋อจับปูด้วยครับอืม
จับปูแล้วก็เขาก็จะรู้อะค่ะว่าเป็นเอ่อช่วงนี้ลมแรงนะเราจะได้อะไรอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าคลื่นแรงลมแรงเนี่ยปูจะได้
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็กุ้งก็จะ ลมแบบไหนน้ำแบบไหนจะได้กุ้งอะไรเงี้ยค่ะเขาเขารู้
ครับ อืม แสดงว่าที่ที่พี่บ้านนี่ก็คือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปที่มา
ยุโรปค่ะเยอรมัน
อืม เยอรมัน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับอ๋อ
อืมเยอรมัน
ที่มีการศึกษา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาเขาศึกษามาหมดว่าเกาะพะยามเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ คืออย่างที่ที่พี่บอกว่าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคลาสมีการศึกษามีฐานะมีคุณภาพ
ใช่ค่ะมีคุณภาพใช่ค่ะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่แบบ backpack ที่จะมาดื่มเหล้าหรืออะไร
อืมหรือปาร์ตี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ใช่ ปาร์ตี้มีบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบว่าคือเกาะพะยามยังเป็นไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะเกาะพะยาเกาะพะยามยังแบบ
อ่าไม่เหมือนเกาะพะงันไม่เหมือนอะไรไม่เหมือนเออเออ
เงียบๆปาร์ตี้เงียบๆอะไรเงี้ยนั่งฟังเพลงเบาๆ
ครับ อืม
ค่ะ
อ่าแล้วพี่พี่อยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับ
ยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปีอ๋อแสดงว่าก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่นี่ตั้งแต่
อืมเห็น
อืม
เห็นเยอะเลยค่ะ
อะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่น่าสนใจของที่นี่บ้างที่สำคัญสำคัญที่
ไอ การเปลี่ยนแปลงที่นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องวิถีชีวิตเนี่ยค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ
ตอนเนี้ย อาชีพมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ทุกบ้านขายของได้หมด
อ๋อ
อันนี้มันเป็นโอกาสที่มอง
หมายถึงทางเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
ของชุมชน
มันเป็นโอกาสของของชาวเกาะพะยามเพราะว่าสมัยก่อนเราทำเกษตรเนี่ย
ครับ
แค่กาหยูปีละครั้งผลผลิต
อ๋อ ครับ
สตอปีละครั้ง
ครับ
เอ่อมะพร้าวก็สู้ลิงไม่ได้ เพราะว่าลิงเยอะ
อ๋อครับ
ค่ะทีนี้เอ่อพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยค่ะมันเป็นโอกาสที่ชาวบ้านเขาจะได้เหมือนลืมตาอ้าปากได้นะทุกทุก
อืม ยิ่งช่วงโควิดมันซาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่จะฝนแปดแดดสี่ ฝนเยอะ
อ๋อ ครับ
พอหน้าฝนปุ๊บก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเราทำได้แค่สี่ห้าเดือนเนี่ยค่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวก็จะมีแค่ช่วงนี้
อืม
หลังหลังจากนี้เนี่ยเมื่อเช้าที่คุยกับพี่อีกคนหนึ่งที่ท่าเรือก็บอกอีกสองอาทิตย์ก็หมดแล้ว
ครับ ก็หมดแล้วอืม
ใช่เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยค่ะเป็นช่วงหาเงินของเขา
ครับ แล้วอย่างอย่างอ่าที่นี่เขาปลูกข้าวไหมครับแล้วเขากินข้าวยังไง
สมัยก่อนสมัยก่อนมีสมัยก่อนมีนาด้านด้านหลังเนี่ยค่ะมันจะเป็นพื้นที่เป็นแฟลตแฟลตหน่อย
อ๋อ ครับ อ๋อเป็นนาเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นน้ำจืดเขาก็จะปลูกข้าวในในก่อนพี่มานะเมื่อสักสามสี่สิบปีที่แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่หลังจากนั้นเขาไม่ได้ไม่ได้ทำข้าวแล้วแต่ทีเนี้ยพื้นที่ตรงนั้นเขาก็จะขุดลอกเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็
ครับ ครับ อ๋อ
ทำเป็นน้ำจืด
ครับ
กระจายไปทั่วเกาะ
อ๋อนอกนอกจากประวัติศาสตร์ที่ว่าเป็นที่เป็นไฟยิบไฟระยิบตรงนั้นหรือว่าที่รอห้าทรงสั่งสั่งให้ทหารมาเฝ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นสิ่งที่มันบ่งบอกว่าชาวมุสลิมเคยอยู่อย่างกูโบอย่างอะไรเงี้ยยังมีอยู่ไหม
มีค่ะมีมีร่องรอยกูโบก็เคยตามหากันเหมือนกันว่ามีจุดไหนบ้างค่ะ
อ่าอันนี้น่าจะน่าสนใจเพราะว่าเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่แรกๆแล้วแล้วพอจะรู้ไหมครับว่าหลังจากที่เขาอพยพออกไปเขาไปอยู่ที่ไหนมุสลิมกลุ่มนี้
มี ใช่ค่ะมีมีคน ไปอยู่ที่ช้างแหกค่ะเขาบอกว่าไปอยู่ช้างแหกหมู่เป็นหมู่บ้านมุสลิมเลย
อ๋อช้างแหก ครับ
ก็น่าจะอยู่ไม่ไกลจากเกาะพะยามด้านเนี้ยค่ะอืม
อืม พอพอจะบอกได้ไหมครับว่าอย่างคนที่อยู่ที่เกาะพะยามเนี่ยส่วนใหญ่มาจากที่ไหนบ้าง
นครศรีธรรมราช
อ๋อ
เกาะพะงัน
จะมาอยู่ที่นี่เลยมาลงทุนมาทำธุรกิจเหรอฮะอ๋อ
เกาะสมุย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อพี่มองว่าตอนนั้นน่ะพอเขาอยู่เกาะพะงันหรือเกาะสมุยคือคนที่เขาทำเกาะอยู่ที่เกาะอะค่ะเขาเหมือนจะแบบหาที่ที่เกาะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับ
แล้วเขาก็มาเจอเกาะพะยามบางคนก็เป็นไตเรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ ที่เดินเรือหาปลาอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็มาเจอเกาะพะยามก็โอเคตั้งรกรากที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
คือสามารถจับจองได้เลย
สมัยก่อนสมัยก่อนค่ะ
สมัยนั้นอ๋อ แสดงว่าก็เป็นคนที่มาจากหลากหลาย
ค่ะหลากหลาย
คนจีนมีไหมฮะ
คนจีนไม่มีค่ะจีนเลยไม่มี
คนจีนไม่มี แล้วมอร์แกนนี้มาอยู่มันอยู่ก่อนแล้วหรือว่ามาช่วงหลัง
มอร์แกน มอร์แกนมีอยู่ก่อนแล้วค่ะแต่หลังจากสึนามิเขาก็อ่ามีอยู่ก่อนเนี่ยเขาก็จะย้ายจากสุหน้าเกาะไปอยู่หลังเกาะไปอยู่ด้านเหนือด้านใต้อะไรเงี้ยค่ะแต่พอหลังสึนามิเขาก็มาตั้งชุมชนเพราะว่าเป็น
ครับ อืม ครับ อืม
เอ่อมิชชันนารี
เออ
ชาวชาว ยุโรปเนี่ยค่ะเข้ามาแล้วก็มาช่วยเหลือแล้วก็มาตั้งให้อยู่กันเป็นชุมชนสร้างบ้านให้
อืม ครับ อืมแล้วอย่างอย่างชาวมอร์แกนเวลาแบบเขามีการเสียชีวิตเนี่ยเขาจัดพิธีกรรมศพยังไงฮะ เขามีสุสานไหมหรือมีอะไรของเขาไหมฮะ
เขาน่าจะมีนะคะพี่ว่าแต่
อ๋อเขาเขาก็ฝังใช่ไหมฮะ
เออฟังค่ะแต่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่
เออ แต่ก็ไม่แน่ใจแต่ปัจจุบันนี้คือเขาถ้าเขาเสียชีวิตนี่เขาทำยังไงฮะ
นั่นน่ะสิพี่ก็ลืมนึกถึงไปเลยเรื่องนี้เออ
ก็เผาที่วัดหรือว่าอะไรเอออะไรอย่างเงี้ย เขาเคยได้ยินว่าเขามีเหมือนสุสานบรรพชนหรือมีอะไรในสมัยก่อนอืม
แต่ ใช่ใช่มีค่ะมีแล้วเขามีประเพณีของเขาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามน้องเขาแหละ
อ๋อ ครับโอ้ยังยังทำอยู่เลยครับประเพณีพวกนี้
น่าจะค่ะอื
อ๋อเพราะว่าน่าสนใจนะถ้าผมเคยอ่านแบบมอร์แกนจะมีพิธีลอยเรือพิธีอะไรของเขาอะไรเงี้ย
ม อ่า พิธีลอยเรือนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเกาะพะยามยังมีอยู่ไหม
ครับ
ค่ะ
อืมแล้วสมมุติถ้าเป็นพิธีกรรมร่วมกันของเกาะมีไหมฮะที่ไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบเซิร์ฟเป็นพิธีกรรมเหมือนงานประจำปีงานบุญงานอะไรของเกาะอย่างเงี้ยมีไหม
อืม พิธีกรรมไม่มีค่ะแต่เราจะมีวันปีใหม่ก็ชาวบ้านทุกคนก็จะไปตักบาตรกันที่หน้าเกาะเพราะเรามีโบสถ์กลางน้ำที่วัด
ครับ อ๋อนั่นคือโบสถ์กลางน้ำเออนี่ก็น่าสนใจเป็นแหล่งเออเป็นศูนย์รวม
ใช่ ที่วัดค่ะ แล้วก็วันผู้สูงอายุก็จะทำบุญที่วัดกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อเอาไอ้ที่ผมเห็นเป็นทรงขาวๆนั้นก็คือโบสถ์กลางน้ำ
วันวันผู้สูงอายุ โบสถ์กลางน้ำค่ะโบสถ์กลางทะเลเลยก็น่าจะเลียนแบบพุทธศาสนาเรื่อง
อ๋อ แต่คนจะไปบวชต้องไปบวชที่โบสถ์ตรงนั้นไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคอ๋อเข้าใจแล้วฮะอ๋อน่าสนใจฮะ
อืม ในสมัยก่อนตอนนี้ก็ยังบวชตรงนั้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะได้
ข้างหน้านี้จะเป็นเกาะพม่าหมดเลย
อ๋อครับ
เขาก็จะวิ่งเรือเข้าได้อะค่ะ
อันนี้คือเกาะพม่าอ๋อ
พม่าหมดเลยค่ะเกาะย่านเชือกเกาะหัวใจมรกต
ครับ
เกาะอะไร
เขาก็เป็นมอร์แกนเหมือนจากมาจากฝั่งนู้นฝั่งพม่านะ
คือเหมือนเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะพวกเนี้ยอืม
อ๋อ ครับอืมแต่อย่างน้องทั้งสามคนนี้เขาก็ได้สัญชาติไทยหรือยังฮะ
น่าจะได้แล้วนะคะ เพราะว่ามีนามสกุลกันเรียบร้อย
อืม มีนามสกุลแล้วอ๋อถ้าไม่มีนามสกุลแบบนี้ก็คือยังไม่ได้
ใช่ ต้องไปทำเรื่อง ต้องไป
อ๋อครับ
เดินเรื่องนิดหนึ่ง
แล้วอย่างเขามาทำแบบสอนเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยรายได้เขาได้ยังไงฮะ
ก็เป็นคอร์สอะค่ะ ที่ ที่เขาบอกว่าเป็นคอร์สละ พันห้า
อ๋อที่ลงคอร์สสอนจนเป็น
สอนจน ทำเป็น เรียนเป็น แล้วก็พวกเนี้ยเขาก็จะแบ่งกันรายได้ แล้วก็จะมีคุณครูอีกคนหนึ่งที่วันนี้เรานัดแล้วไม่ได้มาคุณใช่ค่ะ
อืม คุณครูอำนาจที่เขาที่น้องบอก
ใช่ค่ะ
อ่าที่น้องบอสกับน้องเบิ้ลบอกอืม
คนเนี้ยเขาเขาจะเป็นเหมือนพ่อบุญธรรม แล้วก็จะมาช่วยเด็กๆ
อ๋อ
ทั้งเรื่องเรียนหนังสือเรื่องที่อยู่อาศัย
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเซิร์ฟอย่างเงี้ยน้องเขามีทุกคนไหมฮะ
ไม่ทุกคนค่ะ ไม่ทุกคน
อ๋อไม่ทุกคน
อืมเพราะราคาก็สูงอยู่
อืม
ส่วนใหญ่จะได้บริจาคมาบ้าง
อืม
แล้วก็
ครับ
เนี่ยค่ะ คุณครูเขาช่วย
อันนี้เราเห็นเด็กผู้ชายเนาะที่เป็นมอร์แกนแล้วน้องผู้หญิงที่เป็นมอร์แกนเนี่ยเขายังไงอ่ะหมายถึงว่าเขาทำอะไร
ค่ะ น้องผู้หญิงที่เป็นมอร์แกนตอนนี้
ส่วนใหญ่
ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ได้ข่าว ก็คือไปเรียนดำน้ำ แล้วก็น่าจะไปอยู่แถวสมุย
อ๋อเขาไปโอ้ไปทำงานที่สมุยอีกแต่ก็เกี่ยวกับการกีฬาทางน้ำดำน้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาสอบ
เขาเก่งทั้งผู้หญิงผู้หญิงอ๋อ
เขาเรียนดำน้ำผู้หญิง แล้วก็มีบางส่วนก็รับจ้างค่ะตอนนี้รับ
ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ รับจ้างตามบังกะโล อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทำความสะอาด
อ๋อ
ร้านขายของ
ครับ
ค่ะ แต่วิถีชีวิตของเขา
ถ้าเรา
ก็คือถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงอะส่วนใหญ่จะหาหอย
ครับ
หาหอยมาขาย อะไรเงี้ยค่ะตามโขดหิน
อืมตามนี้
อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะออกเรือ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีบางส่วนก็ เรือก็ อย่างพี่ก็จะเรียบรอบเกาะอะไรเงี้ย
ครับ
ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
อืม อย่างอย่างบ้านของมอร์แกนอย่างเงี้ยเขายังสร้างแบบที่ไม่ถาวรเหมือนเดิมไหมหรือว่าเป็นถาวรแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ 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 ไม่ถาวร
อ๋อไม่ถาวร
มีที่เอ่อ
ครับ
Missionary มาทำให้ถาวร
ครับ
แต่เขาไม่อยู่
อืมมันไม่ใช่วิถีของเขา
ใช่ค่ะ เขาก็ไปสร้างเองกับไม้ แล้วก็กั้นจาก
โอ้
อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อ๋อแล้วอย่างอย่างอย่างพี่นี่มาทำเป็นประธานวิสาหกิจใช่ไหมฮะทำมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อ ตั้งแต่ หกสอง ค่ะปีหกสอง
ตั้งแต่หกสอง
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนนั้นเรอะ เราเริ่มเห็นว่า การท่องเที่ยวชุมชนมันจำเป็นสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าถ้าเรารวมตัวกันได้
อืม
แล้วก็โชว์วิถีชีวิต อะไรพวกเนี้ยค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาชอบ
ครับ อืมแล้วไปได้แนวคิดหรือ
อืม
concept พวกนี้มาจากไหนอ่ะการท่องเที่ยวชุมชน
พี่เรียนจบการท่องเที่ยวมา
ศิลปากรเหรอฮะ
ไม่ ไม่ค่ะไม่วลัยลักษณ์ค่ะแต่ทีเนี้ยเรามาอยู่
อ๋อ วลัยลักษณ์อ๋อมวลัยลักษณ์
ก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นไกด์ หรือว่าจะมาทำท่องเที่ยว ตอนแรกก็อยู่ในระบบเป็นลูกจ้างธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่า
ครับ อืม แล้วก็เลยอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่มาเลยยี่สิบกว่าปี
ใช่ค่ะ พอมาอยู่แล้วชอบ
โอ้
ตอนแรกคิดว่าอยู่สัก สอง ปี ถ้าไม่
อ๋อ
คือเราดูเกาะแล้วเหมือนไม่มีนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับ ครับ
มันน่าจะไม่ work แต่ทีนี้พออยู่ กะว่าสองปีก็กลับไปอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อคือพื้นเพคือเป็นคนกรุงเทพ
แต่ เป็นคนนครศรีแต่ไปทำงานกรุงเทพ
อ๋อนครศรีธรรมราช ครับ
ค่ะ แต่พอมีโอกาสได้มาอยู่แล้วที่นี่มันยังมีธรรมชาติให้เราดูวิถีชีวิตเรียบง่ายสบาย
ครับ ครับ
ก็คือพอเพียงสำหรับการอยู่ เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าคิดว่าเราจะต้องรวยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม
ใช่ ดั้งเดิมมาแกน